ตอนนี้ตี 4นะครับ เผอิญเมื่อวันซืนผมได้ข้อความในอีเมล ไม่ใช่อีเมล เรียกอะไร ข้อความใน inbox จากคนที่ติดตามเพจ ว่าปีนี้เป็นปีที่ทุ่งดอกกระเจียวสวยที่สุดในรอบ 10 ปี เดี๋ยวไปดูกัน ก็คงจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามก่อนที่ชัยภูมิเนาะแล้วก็ไปอุทยานแห่งชาติไทรทอง แต่ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากไปมอหินขาวด้วยเลยอยากรู้เหมือนกันว่าวันเดียวเนี่ยมันจะเที่ยวได้หมดเปล่า ตอนนี้ก็ถึง อุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้วนะครับ ก็ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้ 7:30 เอง ซื้อบัตรเข้า 40 บาทนะครับถ้าเป็นคนไทยผู้ใหญ่แล้วก็ต้องซื้อ รถราง เพื่อที่จะขึ้นรถรางชมดอกกระเจียว นี่ด้วย30 บาท ความคลาสสิกอย่างหนึ่งของ ทุ่งดอกกระเจียวที่นี่นะครับทุกอย่างมันเหมือน ถูกเซตเอาไว้ คือมาทีไรมันจะมีหมอกอ่ะ คือก่อนหน้านี้ข้างล่างประมาณ100 เมตรมันจะไม่มีหมอกนะ พอขึ้นมามันเหมือนแบบ มีคนปล่อยหมอกออกมา ให้เข้ากับบรรยากาศของดอกกระเจียว ฝนตก นี่คือหินถ้ำมองนะครับ ไม่มีรูอะครับ
มีรูทะลุได้
อ่ะดู อ๋อ นี่ไง เห็นรูได้ไหม
มองทะลุเลย
เนี่ยเขาบอกว่ามองมุมนี้จะเหมือนไก่ ไปต่อ ฝนตก หมอกเยอะมองไม่เห็นทาง ไปทางไหนวะเนี่ย เดินมาจนเจอ ไฮไลท์อุ้ย ไฮไลท์ของ หินที่นี่ ดันสนุกและเพลิดเพลินกับที่นี่มา ใช้เวลาพอสมควร เดี๋ยว จะไปไซทองต่อ ไปดูดอกกระเจียวอีกที่หนึ่งเขาบอกที่นั่นเยอะกว่าที่นี่อีกที่นี่ว่าเยอะแล้วนะแต่ที่นู่นก็คือจะเป็นทุ่งเลย เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ก็ถึง อุทยานแห่งชาติไทรทองแล้วนะครับ ปีนี้ก็อย่างที่เขาบอกว่า ดอกกระเจียว บาน 100% ใช่ไหมครับ
ค่ะบาน100%แล้วค่ะที่ทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่หนึ่งนะคะ
ทุ่งที่หนึ่ง
ไฮไลท์ที่ทุ่งหนึ่งค่ะ
โอเคเราไปดูขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะบานเต็มทุ่งเลยค่ะอลังการมาก
โอ้โห
ค่ะแต่ต้องให้ถึงทุ่งหนึ่งนะคะ
อันนี้
อย่าหมดแรงที่ทุ่งสอง
หนึ่งคือไกลสุดใช่ไหมโอเคไงก็ไป <laughs> ขอบคุณครับ
ไกลสุดค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องเราเอารถเก๋งมาเขาต้อง ให้จอดรถเก๋งไว้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วนั่งรถกระบะต่อไปอีก9 กิโล วันนี้ต้องถึงทุ่งหนึ่ง ดอกกระเจียว 100% ต่อจากผาหำหดเราต้องเดินอีกประมาณ 2.5 กิโลนะครับ เพื่อที่จะไปถึงทุ่งบัวสวรรค์1เดินเรื่อยเปื่อยเดินเดินเดินไปเรื่อยๆ เฮ้ย โอ้เห็นแล้ว ทุ่งบัวสวรรค์1ดูมุมกว้างก่อน นี่ ยอด โอ้โหดูสุดยอดเลย คือมันละลานตามากเลยอะ รอบเนี้ย เห็นวิวฝั่งนู้นเป็นเมืองด้วย แล้วก็ดอกกระเจียวบานเต็มทุ่ง สุดยอด โคตรคุ้มเลย ตอนเย็นไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่มอหินขาวดีกว่าเหลือเวลา สิ่งที่ผมเห็นดิ วันเนี้ยขับรถมา500กว่าโล และเนี่ยก็คือจุดหมายของผม ดูดิ โคตรคุ้มอะ พระอาทิตย์ตกแล้ว ไปแล้ว เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ